Okay, like this, okay. Okay. สวัสดีครับทุกคน저는ผมเป็นคนไม่ใช่คนเกาหลีนะ你好，我是ต้าห์อู๋ 蔡有福，一个我是我的名字。你们在这哦，有很多好多 number 你好，你好， hello hello ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดหรอกครับเอ้ย I no time no 你好 hello 你吃饭了吗？不是，不要，不能吃了，因为太早，不是太晚了。我爱你，我也爱你，谢谢。还有哦，谢谢给我礼物。คนเทียนซอนก็คือผมต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยไปอยู่ที่ดงเฮ ผมไปอยู่ที่ดงเฮแล้วค่อนข้างสำเนียงผมไม่ค่อยได้ครับ你太帅了，哦，你太甜了，是你让我看见阳光，沙漠开出花一朵。เป็นคออะไรครับ คุณวิน ให้คำปรึกษายื่นกู้ธนาคาร ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ โทษนะพี่ พี่พูดแบบนี้ใครจะไปกล้าซื้อกับพี่คุณ Windows 1099 ฮะ มันน่ากลัวนะพี่เราขายของอะเราต้องพูดจาดีๆนะพี่นะ นะครับ ให้คำปรึกษายื่นกู้ธนาคารเนี่ย พูดไทยชัดเลยเอาไม่โทษทีครับกลับมาเป็นคนไปห้องน้ำมาแล้วค่ะใช่ครับ สับเลยจ้าใจซะ说啊名字我是有福，有福，但是我有泰国的名字，我是泰国人， <laughs> 我是泰国人，有那个， <laughs> 你说泰语说很好，谢谢，因为我学泰语了，我学泰语一年了ผมเรียนภาษาไทยมา1 ปีแล้วพูดไทยค่อนข้างชัดนะครับ ผมจะไปพูดเป็นภาษาจริงเพียงสำเนียงจริงแล้วกันผมพูดไทยได้จริงๆผมพูดไทยตอนที่ผมเนี่ยเรียนจริงได้แล้ว ผมพูดไทยได้ชัดเจนพูดไทยได้จริงๆ ผมฝึกภาษาไทยมาแบบจริงๆแบบพูดเก่งชัดคล่อง อันนี้是泰国人ค่ะอ๋อ อยู่ พูดสำเนียงไทยชัดเจน Hello from Asok. Asok, where's Asok? Where's Asok? I don't know. Where is that? เหมือนคนไทยจริงๆเก่งมากค่ะ พูดไทยได้ค่ะแต่ว่าพูดไทยเนี่ยจริงๆพูดไทยไม่ค่อยชัดแต่ว่าไทยเนี่ย ยากนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าไทยเนี่ย你什么好久不见哦，现在见了小红啊 Hello from เจียงใหม่หน้าเหมือนตาโอ้ คือจะมีสำเนียงไทย แบบหนึ่งที่ผมจะพูดชัดมาก แต่ว่า肯定你说哪儿国人还是泰国人นี่ก็ ผมได้มีสำเนียงหนึ่งอะพูดชัดมากเลย พูดแบบนี้หนูแบบพูดชัดมากเลยค่ะ我喜欢你我也喜欢你ค่ะ อะไรเล่นอะไร ฉันเฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์เพื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึง อะไรนะ พอเถอะ 必须都该意外โตเกียวรสเนยนมค่ะ สวัสดีนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งเข้ามาด้วยนะฮะ คือ เมื่อกี้什么你知道我吗？这个是知道吧？你什么？ Good boy 我记不住了，我记不住了汉语什么โอ้จำได้ไหมอุ๊ยอ๋อพี่กัว พี่กัวสวัสดีครับพี่กัวผมเก่งจีนขึ้นเยอะไหมพี่กัว ผมเก่งจีนขึ้นเยอะไหมฝากไปติดตามพี่กัวได้นะครับ Chinese Addict นะครับผม你好 Good boy โอเค Karaoke อยากฟังเพลงไงน้องรอไปเถอะ รอไปก่อน So handsome, thanks. 你的中文真真真真真进步啊！怎么说？怎么好？怎么棒？怎么不是棒啊？什么意思？ผมอ่านจีนไม่ค่อยออกอะพี่ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง เมลอน你好吧？哦，谢谢。Ooh, yeah. Ooh, หากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปก่อนปลอบเอาใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องราวแล้วลืมฉันสักหน่อย What you see you goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตา ถ้าที่เธอไม่เคยดี เธอไม่พูดไม่กล่าวคิดถึงใครหรือเปล่า Oh yeah เธอคงต้องการคนที่เข้าใจ แต่คนนั้นเขาก็เป็นคนไม่เอาเอาคนที่หวังเขาก็ทำให้เสียเวลาเปล่า คนไม่เรียนทำอะไรไม่คิดไม่แต่เพียงเป็นการลงทำลงไม่ได้ยินแต่ว่าฉันคงไม่อินเพราะเธอคงไม่อินจะอยู่ข้างในชอบกินแล้วไม่ต้องกินเขาไม่เคยจะสนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายด้วยกันมันดูออก He being a jerk felt like oh my god Girl you deserve better man but he's not เธออยู่ตรงนี้เฝ้ารอเธอเสมอมีคนดีๆเฝ้ารอตัวเธอแค่หัวลืมตาเสียเวลากับคนที่คุณให้ฉันเดียวยากจากใจกำลังป่วย หากว่าคืนนี้宝贝，这就我ปอบเอาใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องราวแล้วลืมฉันสักหน่อย What you see you goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีก ดอกไม้งามแม้มีสีสันหลายหลากผีเสื้อยังบินห่างโอ้ย ทุกทุกคราวที่ฉันเห็นน้ำตาของเธอ นั้นให้ฉันลำบากใจยังน่าประหลาดโอ้ยแต่คืนนี้ยังเธอสักคน ไม่ต้องกังวล เธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนเบื่อแบบแบบเรามัน good boy แบบไหน เรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเรื่องราวใจที่ปวดร้าวเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องราว真的好看啊！哦，谢谢。你的口太甜了，我好希望害羞。是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，是你让我心有每天为你写一首情歌，用尽浪漫的副歌，你也轻轻的附和。อะไรหรอ What's happened? ร้องเพลงจีน อยากฟังเพลงอะไรครับ ดีดกีตาร์ร้องเพลงดีกว่า ชอบตัวเองเวลา เล่นกีตาร์เพลงนี้ดีกว่า <coughs> I really haven't heard your voice a long time. Miss you. Oh, so tonight we are going to sleep late. 想着你啊，想见你ฉลามชอบงับคุณโต๊ะจีน <coughs> ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ แปลว่ามีคนคิดถึง <coughs> ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันไม่กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิมชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกันชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ เป็นคนหนึ่งคนที่ไม่ได้ดีอะไรเป็นคนที่ธรรมดาทั่วๆไปบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายบางเรื่องก็ไม่เอาไหนซะเลย วันวันก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยไป วันวันก็ทำอะไรมันเคยไม่มีหรอกจุดหมายไม่มีอะไรเลยไม่มีหรอกวันที่สวยงามในวันนี้ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีได้มากแค่ไหน วาดไว้เหรอ ได้นะ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกัน วาดไว้มันเศร้ามากใช่ไหมเออขอลูกทุ่งอู้เสียงนี้เหรอ ร้อง เมคอัพดีงามโอ้หน้าสดครับจริงๆแล้ว <coughs> ซูลูไหม ซูลูปรุง แค่เงาเวลาเธอยิ้มจัดไปนะค่อยๆไปแล้วกันนะฮะ ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน ไม่อยู่ในชีวิตอยู่ในจะอู้ เศร้าอยู่นะนั้นน่ะ เศร้าอยู่นะจริง โอ้有好多好多中文啊！现在啊，我看好多中文，我回来说泰语好吗？ <laughs> 好难啊，我看不懂。但是没关系，如果你要跟我说韩语、汉语可以，但是我不能唱中文歌那么太多，好吧？嗯，不行啊，下一个我要学，OK，好吧。แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไปขอบคุณนะครับ เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมา ไม่ปลอดภัยโอ้ แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดูดไป หากให้เข้าไปใกล้นานก็อยากการที่จะต้านทาน มันอดใจไม่ไหว ว่าไง แค่อยากจะรู้จักก็เธอนั้นน่ารักสา แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้เหี่ยวยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเปรียวใจฉันเปรียว เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องตื่นแต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้นอยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเธอไรไม่ได้ สักที เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้เกี่ยวยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเรียงใจฉันเปลี่ยว ที่ชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอย ยิ้มเธอ Don't look back in anger. So I give away. We were walking out by my soul slide away, but don't look back and linger. How you say วันครบเลิก เส้นบางๆฉลามมาชอบงับคุณงับ โอ้โหอันนี้ก็จะขาวไปอะ เออว่ะเรามีเขาเรียกว่า enchant นี่ว่ะ อ๋ออุ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะฮะ ผีชื่อลาตีน่าใสมากโอ้เอฟเฟกต์ครับทุกคน <coughs> 请见你还没有听过，对不起，下个可以吗？แค่เงา โอ้ขอบคุณครับ เอาอะไร วาดไว้ ได้ครับวาดไว้ <coughs> วาดไว้ได้ไหม แล้วเดี๋ยวว่าจะไปจริงๆแล้ว วาดไว้แล้วกันเนาะ <coughs> ได้เจอครั้งสุดท้าย ตอนที่ดูรูปถ่ายแต่เมื่อหลับตาครั้งใด ยังเห็นเธอ กอดเธอในฝัน ฉันน้ำตาล้นเอ่อสุขเพียงได้เจอในจินตนาการ ขอบคุณนะครับ แม้เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ งดงามแม้ยังห้ามใจฉันจำได้เสมอ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน จากนี้ฉันต้องฝืนคนเดียว อะไรนะ ยังคงคอยแค่เงา จริงๆผมมาแวะมาทักทายนะครับผม เข้ามาติดตามพวกเราได้นะครับพวก How you feel How you feel ใจฉันนั้นเป็นแค่ไหน宝贝谢谢แต่ยิ่งพยายามเธอยิ่งไม่สนใจ ไม่ใช่ สนใจ แม้ว่ายังเคียงข้างแต่มันว่าแสนไกล เป็นเงาที่เดินมองเธอนั้นข้ามไป ข้ามไป ทำให้ตายยังไงเธอคงไม่สนใจ เธอไม่เคยรำคาญฉันเลยด้วยซ้ำไป เพราะยังไงเธอนั้นเป็นได้แค่เงา ที่ไม่สำคัญ 'Cause baby it's you Baby it's you คนที่ฉันนั้นยอมให้ทุ่มทุกอย่างแม้เป็นได้เพียงแค่เงาเท่านั้น Baby it's you Baby it's you เธอทั้งวันที่เธอนั้นต้องการใครก็เพียงแต่ความจำตรงนี้ ฉันว่า ไปแล้วทุกคน ไว้มาตามใน stream นะครับ วันนี้ก็จริงๆร้องเพลงมาแบบหลายชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แวะมาทักทายเฉยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝันดีทุกคนนะครับพรุ่งนี้ใครทำงานสู้ๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ